เรื่องพัดพาไปหาเกาะผี การมีชีวิตเป็นชาวประมงในบางครั้งนั้นมันก็ไม่ได้ราบรื่นหรือสวยงามเสมอไปเพราะเราไม่รู้เลยว่าในแต่ละวันเราจะต้องไปเจอทะเลแบบไหนหรือเจอเรื่องประหลาดอะไรในตลอดการเดินเรือเช่นเดียวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ตั้งแต่เขาผันตัวเองมาเป็นชาวประมงเขาก็ไม่เคยเจอเรื่องประหลาดอะไรอย่างมากก็แค่สภาพอากาศที่แปรปรวนกระทันหันจนต้องเอาเรือกลับเข้าฝั่งแต่ทว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งสภาพอากาศแปรปรวนมันได้นำพาให้เขาไปพบเจอกับเรื่องราวสุดแสนจะน่ากลัวเมื่อในขณะที่เขาเดินเรือหาปลาตามปกติอยู่ๆก็เกิดลมกรรโชกแรงทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นสภาพอากาศมันก็เป็นปกติและด้วยความที่ลมแรงมากเขาจึงพยายามจะเอาเรือเข้าฝั่งใกล้ๆแต่ทว่าพอเขาจะบังคับเรือไปใกล้ๆฝั่งเรือมันกลับไม่ไปตามการบังคับของเขาแถมมันยังแล่นไปตามลมเหมือนกับว่าลมตั้งใจจะพัดเรือให้ไปที่เกาะแห่งหนึ่งแน่นอนว่าในตอนนั้นเขาตกใจมากว่าทำไมเรือมันถึงวิ่งไปยังเกาะร้างนั้นก่อนที่สายตาของเขาจะเหลือบไปเห็นว่าที่เกาะมันมีคนยืนโบกมือเหมือนกับขอความช่วยเหลืออยู่จนกระทั่งเรือของเขาแล่นมาถึงเกาะ เขากลับไม่เห็นใครเลยตอนนั้นเขายืนมองไปรอบๆจนเห็นว่าพื้นที่เกาะแห่งนี้มันน่าจะเคยเป็นเกาะที่ใช้ทำอะไรมาก่อนเพราะบางจุดยังมีซากปรักหักพังของตึกอยู่ แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจซากพวกนั้นเพราะเขามัวแต่มองหาคนที่เขาเห็นยืนอยู่ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเหลือบไปเห็นว่ามีคน ห้าถึงหก คนวิ่งมาหาเขาพร้อมขอขึ้นเรือกลับไปด้วยซึ่งเขาก็ให้ขึ้นไป เพราะคิดว่าคนเหล่านี้น่าจะติดเกาะอยู่นานแล้วเพราะดูจากสภาพของแต่ละคนผอมแห้งและหน้าซีดมากหลังจากนั้นเขาก็พยายามถามคนเหล่านี้ว่าเหลือใครอยู่อีกไหม แต่ก็ไม่มีใครตอบอะไรเขาเลยเขาจึงตัดสินใจนำเรือออกทะเลทันทีและตลอดการเดินเรือออกจากเกาะนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าทุกคนเอาแต่นั่งก้มหน้าก้มตาสุมหัวแล้วก็ซุบซิบซุบซิบพร้อมกับหัวเราะคิกคักอยู่ตลอดเวลาแล้วพอเขาเอาขนมเอาของกินและน้ำไปให้ก็ไม่มีใครสนใจหรือพูดอะไรกับเขาอีกเลยจนเขาเองเริ่มสงสัยในพฤติกรรมแปลกๆของคนพวกนี้และสักพักในขณะที่เขาเดินทางมากลางทะเลเขาก็เริ่มได้กลิ่นเน่าๆแปลกๆลอยตลบอบอวนไปทั่วเรือจนเขาต้องมองหาที่มาของกลิ่นแต่กลับไม่เจออะไรก่อนที่เขาจะหันไปมองคนพวกนั้นเพื่อจะถามว่าได้กลิ่นประหลาดเหมือนเขาไหมแต่ทว่าพอเขาหันไปปุ๊บมันก็ทำให้เขาตกใจมาก เพราะคนพวกนั้นไม่ได้อยู่บนเรือแล้วแต่คนเหล่านั้นหายไปตอนไหน หายไปได้ยังไง ซึ่งเขาไม่รู้เลย และในขณะที่เขายืนวนรอบเรือด้วยความตกใจ เขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักดังขึ้นอีก ซึ่งเขาจำได้ดีว่ามันคือเสียงหัวเราะของคนพวกนั้น คราวนี้เขาจึงรีบหันไปมอง และมันก็ทำให้เขาต้องตกใจสุดขีดจนร้องลั่น เพราะในตอนนี้เขาเห็นภาพของคนแต่ละคน นอนเป็นศพขึ้นอืดอยู่ในทะเล จนน้ำเลือดน้ำหนองไหลกระจายไปทั่วบริเวณนั้น แต่ทว่าต่อให้คนพวกนั้นนอนอืดเป็นศพอยู่ พวกเขาก็ยังประสานเสียงหัวเราะคิกคักกันอยู่เรื่อยๆ จนเขาต้องตั้งสติและรีบบังคับเรือหนี พร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือดังลั่น โดยที่ไม่หันกลับไปมองซากอืดของคนพวกนั้นอีกเลย เขาเร่งสปีดเรือจนกระทั่งขึ้นฝั่งมาได้ ในสภาพที่ตกใจกลัว จนพ่อแม่ของเขาต้องเอ่ยถามว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น เขาจึงเริ่มเล่าเรื่องหลอนๆให้กับพ่อและแม่ฟัง ก่อนที่ทั้งคู่จะมองหน้ากัน แล้วถามว่าเขาไปที่เกาะฮาชิมะมาเหรอ และหลังจากนั้นพ่อกับแม่ก็เล่าต่อว่าเกาะฮาชิมะเป็นหนึ่งในหมู่เกาะที่ไม่มีใครอยู่ ว่ากันว่าในอดีตประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ที่นั่นเคยมีประชากรส่วนใหญ่เป็นพนักงานทำงานเหมืองแร่ โดยมีบริษัทบริษัทหนึ่งได้เข้าไปก่อสร้างเมืองขนาดเล็กเอาไว้ เพื่อใช้เป็นที่พักของพนักงาน จนกระทั่งถึงยุคที่น้ำมันปิโตรเลียมมาแทนถ่านหิน บริษัทจึงได้ประกาศปิดเมืองอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และได้ปล่อยเมืองทิ้งร้างเอาไว้ จนกลายเป็นเกาะผี และมีเรื่องเล่าว่าในตอนกลางคืน ในช่วงที่มีมรสุมหรือพายุเข้า ชาวประมงก็มักเห็นแสงไฟจำนวนหนึ่งลอยวนเวียนเหนือตึกสูงๆ ทั้งๆที่ที่นั่นไม่มีไฟฟ้า พร้อมกับมีคนเห็นเงาดำของคนจำนวนมากริมฝั่ง และได้ยินเสียงดังน่ากลัว เหมือนกับคนโหยหาเรือ หรือรอคอยใครสักคนไปอยู่ด้วย แน่นอนว่าพอเขาได้ฟังพ่อแม่เล่าแบบนั้น มันก็ยิ่งทำให้เขากลัวไปกันใหญ่ เขาคิดว่าการที่เรือของเขาถูกพัดไป จนเขาต้องไปเผชิญเรื่องหลอนๆแบบนี้ ก็คงเป็นเจตนาของผีบนเกาะนั้นแน่นอน และตั้งแต่เขารู้ว่าที่บนเกาะนั้นมีอะไร เขาก็จะออกเรือแบบระวังมาก และไม่คิดที่จะเดินเรือไปใกล้เกาะแห่งนั้นอีกเลย